สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยจะอ่อมบักหอย เดี๋ยวมาเบิ่งหน่วยบักหอย แม่มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง มาหอยจูบ หอยจูบหรือว่าหอยขม หน่วยใหญ่ๆมื้อนี้เราจะมาอ่อมอู้หน้าเต็มดีขนาดเลย อ่อมหอย พาพี่น้องมาเก็บผักอยู่สวนค่ะพี่น้อง มึงไงนะ ผักชี ผักเก็บเอาอยู่นำสวนนี่ล่ะ อืม อันนี้ผักเสียน เอาเก็บเอาผักชี ไปใส่ออม อุ้ย มีเบี้ยบักพริกขึ้นมานำ ปลูกผสมกัน มีเทิงเบี้ยบักพริกแหน่ ผักชีพร้อม ต้นใหญ่อะ ผักชีเอาซ้ำนี่ก็พอ เหงาเดียวก็พอแล้วมั้งพุ่นน่ะ เหงาบักใหญ่เลย เอาอีกค่ะ เหมือนกันพุ่นน่ะ มาหาเลาะเก็บผักพี่น้อง อันนี้ผักชีสาง ผักชีสาง มาหาเก็บเอาโลด <laughs> คนปลูก <laughs> คุณแม่เป็นคนปลูกให้ ลูกสาวเป็นผู้เก็บกิน นั่นล่ะ ผักงามๆ อ่ะ เฮ็ดอีหยังอีกล่ะหั่น
บัว
สิปลูกผักบัว อันนั้นอีหยังหั่น หมากผักไส้ กับบักเขือ เขือผักแข้ง อู้ เบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง ผักอันนั้นผักแป้น
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายบ่ <laughs> ไม่เอิ้นผักแป้น
ผักบ้าน
เออ ญี่ปุ่นก็มีผักชีสาง ผักคะน้าผักคะน้าก็ต้นใหญ่ๆมีเทิงมะเขือ มะเขือหมากผักไทรอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องมาหาเก็บเอา เวลานั่นกะ วันยาม สิใส่นั่นใส่นี่ก็มาหาเก็บเอา นี่เฮาได้ผักชีกับผักบัวมาแล้ว แม่เพิ่นว่าอยู่ไสไปลัก ไปลักลูกเห็นมันอันต้นงามๆแหม อุ้ย เบี้ยบักพริก บ่ได้เอามาปลูกเทิง
เสื้อเนี่ย
พริกเขือบ่นี่ แบบไรต้นสูงๆน่ะหมอ แบบต้นนั้น
เออเป็นต้นใหญ่
ไปหา เออ นี่ นี่พี่น้อง กระแตน้อยมาหาอันนี้ได้นี่ ไปใส่อ่อมหมกหอย ผักดังขม อิหยังก็ผัก เขาเอิ้นผักอิหยังก็ ผักแวนโขกบ่ <laughs> อันเดียวกันเดียวบ่ ผักดังขม มีอันเดียว
เดี๋ยว
ไปเลาะ
ซื้อน้ำมากิน
มาอยู่นานบักพริก สิเห็นบ่น้อ โอ้ นี่นี่นี่เห็นแล้ว มานานบักพริกก็อยู่นี่ก็มีละ ผักขาดก็จนแก่ อันนี้ผักขาด เป็นดอกเลย เอาผักดังขม เอาไปใส่จักหน่อยบ่บ่ใส่หลายอันนี้ มันนะ โอ้ แบบด่างใหญ่ๆเลย โอ้ เก็บพร้อม ผักในสวนเพิ่นก็ อยากกินก็ หาเลาะเก็บเอา ปลูกแบบผสมบ้าน คือได้อันยาวแท้ หอยจูบมาออม อันนี้ใส่น้ำต้มหอย เครื่องออมหอยพี่น้อง จัดมาพระเขาหนึ่ง เอามาหอยลงไปก่อน ระหว่างที่รอ เราตำพริก กับหัวจิงไคก่อน พริกกับหัวไชไข่ใส่ลงไป ที่จุ่ม ปลาแดกลงไป ใส่ข้าวเบือ พอใส่ลงไปก็ฟ้าวคนนำ ถ้าเรามีกบหรือว่ามีปลาก็เอาใส่ได้ ส่ำนี้น่าจะข้นอยู่นะ โอ้ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่บักแข้งกับบักอื้อน้อยลงไปซะก่อน บักหอยนี่เราต้มสุกแล้ว ใส่ลงไป หม้อฟด กะว่าข้าวเบือสุก เราใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อน ผักเต็มถาดเลย อืม อืม แบบข้นๆเลย ฟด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  มื้อนี้ใส่เครื่องหอมด้วยผักกะแยง ใส่ผักกะแยงลงไปนำ ใส่ผักลงไปเลย ต้นผักชี ผักบัว ใส่ลงไป ผักดังส้มกับผักดังขมก็ใส่นำกันเลย มื้อนี้ลองใส่ผักดังส้มนำแม่วะ ให้มันออกรสส้มจักหน่อย ถ้าใส่ผักดังส้ม โอ้ คน อ่อมแบบข้นๆเลย หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ให้มันฟดจักหน่อยเราก็ปรุง ปรุงไปว่ายกลง ก็คือเตรียมไปแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
บ
Channel ค่ะพี่น้องเอา
หอยจูบมัน
อ่อมหอยจูบ หอยจูบหรือว่าหอยขมอู้ยมื้อนี้มื้อนี้คือบ่มีผักว่าซั่นอันนี้
ผัก
ผักอยู่พี่พู้นน่ะผักหลายอย่างหลายแนวเลย ใส่บักหอยจูบหน่วยใหญ่ๆ เอา
มามา
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะอืม
กินหอยจูบมัน อืม
ขออนุญาตวางในนี้ล่ะ
เยี่ยม ฝีมือ
พี่น้องว่า วางข้างนอก วางโต๊ะที่จริงเราก็เฮ็ดเราก็อันนั้นสะอาดแล้วล่ะ มีไม้จิ้มมาพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวนำกัน มากินข้าวเที่ยง เพิ่นมากินข้าวเที่ยง ไปเฮ็ดงาน พักเที่ยง เป็นจั่งใดอืมอืมหอยจูบหน่วยใหญ่ๆ
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
<laughs>
<laughs>
จูบบาดแรกคือบ่ออก บ่ออกก็ใส่ไม้จิ้มพู้นนะอ้าวแล้วคือจูบได้
หืม
อืม
จุบจุบแห้งบ่ได้เด้อสิปุดลงคอนะ <laughs> บ่ได้น้ำนะ
อือบ่ได้จูบก็จิ้มอืม
อืม
มื้อนี้นั่งอยู่ใกล้ทางมันซ่อนหอน <laughs> หอนหอยหน่วยใหญ่ๆ
เว้าผิด <laughs>
<laughs>
เว้าผิดเว้าถูกเนาะ
อืม
เว้าใจเย็นก็ได้ <laughs>
เออ
อืม
มื้อนี้มันคือจูบบ่ออก
อืม เบิ่งสิจุบให้เบิ่งบ่จุบให้บ่
อือ
งาน <laughs>
อันนี้ฮักกะจูบบ่ฮักกะจูบคือเก่า
อืมๆ
เพราะว่าหอยจูบอืม
แต่เก่ากินหอยเขายัง
อืมจะเป็นเมนูอ่อมนะอืม
จูบนอนลึกขนาดเลย
จูบบ่ขึ้นก็จิ้มเท่านั้นตั่ว
อืม
อืม
โอ้ขมใส่ผักน้ำขมอยู่บ่นี่
ใส่ผักนางขมกับอันผักนางส้ม
อืม
ไปเก็บอยู่สวน แม่เลาว่าใส่ผักนางส้มนำ
สิขมหน่อยๆมา
อืม อืม
เอาเด้อกินเบิดก่อนเด้
หน่วยใหญ่หนาตึงๆ
อืม
เออ
อิ่มก่อนแล้วจูบลมเขาเนี่ย
อืม
เป็นจั่งใด
ออกอยู่ ออกอยู่
โอ้ผักพุ่นน่ะ
หน่วยใหญ่ใหญ่
ไปหากบแล้วบ่ได้กบแล้วมื้อเช้า
บ่ได้กบกินบักหอยนี่ล่ะ อืม อ่อมแบบข้นๆ อืม
อืมบ่ขึ้น
ลุ้นนะ
<laughs> จิ้มเอาง่ายอยู่
อืม ใส่บักอึน้อย อืม วางลงนี่เลย
หือ
บ่วง
อืม
ก็อย่าวางแรงหลายติ
เนาะ <laughs>
อืม อืม โอ้ย แห้งแล้ว
บ่ขึ้น
หน่วยใหญ่โพดบ่
แม่นอยู่
อืม ข้อยว่ามันอ่อมบ่ได้ใส่พริกหลาย
เผ็ดบ่
มันเผ็ด
อืมๆๆลืมมันสิดังว่าสิวางใส่คออยู่หั่น
บ่ได้เอาใบตองรอง ถ้ามีกบใส่นี่แฮ่งนัวเดะ
ไปเริ่มสอบมันมี
<laughs> เฮ็ดอิหยัง <laughs> เพิ่นฟ้าวกินฟ้าวไปเดะ เพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดงาน
เดี๋ยวนี้บ่ายโมงก่อน
บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้ คั่วข้าวเบื่อ คั่วใหม่ใหม่หอมหอม
อืมบ่ขึ้น
อื้อ จุบกินแต่บักหอยนี่บ่ ข้าวบ่ใส่ <laughs> กินบักหอยเนาะมันก็คาตั้งแต่อั่นจูบคาแต่จิ้ม นะ
แหละเป็นบางหน่วยอยู่
อือ
<coughs> บ่ขึ้น <laughs> บ่ออก <laughs>
อือ
จิ้มเอา
จิ้มเอา พู้น หน่วยใหญ่ใหญ่ อืม มันน่าเต็มอีหลีอะ อืม
อืมบ่ออก
อืม เป็นอั่วรั่วนัวนัว หอมผักกะแยง ใส่ผักกะแยงนำ ใส่ผักชีพร้อม แต่บ่ได้ใส่ผักอีเลิศ มักกินเฮ็ดหยัง จูบบักหอย จูบบักหอย จิ้มบักหอย คักแล้ว สงสัยจูบบักหอยหลาย ลมเข้าท้อง <laughs>
บ่อยู่
ใส่ข้าวคั่วอั่วรั่วอยู่ อุ้ย
<coughs> เปื้อน <laughs> โอ้โอ้ติดมือ
เหนียว
เขาติดมือ
เหนียว อั่น ข้าวเบื่อ เอามื้อนี้อ่อมหอย อะ ให้เจ้า
เอามื้อนี้อ่อมหอยครับแซ่บๆครับมื้อนี้
มีตั้งแต่หอยจูบหอยหน่วยใหญ่ใหญ่ เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ